สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับเบนจามินเซนโก้ได้แล้วนะครับ และตกลงกับเรดบูลซัลซ์บวร์กว่าพวกเขาจะสามารถตกลงค่าตัวในการย้ายทีมได้หรือไม่นะครับ และแมนยูไนเต็ดได้เสนอสัญญาให้กับเบนจามินเซนโก้นี่เป็นระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ก็เรดบูลซัลซ์บวร์กต้องการค่าตัวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ก็เป็นข่าวคืบหน้าสำหรับรายของเบนจามินเซนโก้นะครับ ที่มีข่าวพัวพันมากับแมนยูได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ยิ่งเราเห็นเกมเมื่อคืนนี้ทำให้เราอยากได้กองหน้าอีกนะครับ เพราะว่ากองหน้าเราไม่ค่อยคมครับ เมื่อคืนเราก็เล่นดีนะครับ แต่เราไม่คม ตำแหน่งกองกลางเราก็ต้องจัดมาอีกนะครับ ก็ถ้าเป็นตามข่าวก็คือแมนยูสามารถตกลงส่วนตัวกับเบนจามินเซนโก้แล้วนะครับผม เหลือแต่เรื่องของค่าตัว ถ้าแมนยูยอมจ่ายก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยครับ